ตอนนี้ไปก็มาดูอดีตกัน สถานที่เรานั่งบริเวณที่เราผ่านมา ก่อนที่เราจะมาถึงไทรงาม เราก็แวะที่ปราสาทพิมายก่อน นั่นเรียกว่าปราสาทหินพิมาย ความจริงในที่นี้ปราสาทนี้เขาสร้างด้วยหินแข็งแรงโลกรัก เอามาเทียบกับร่างกายของเราและหินมันแข็งแรงมาก ร่างกายเราอ่อนปวกเปียก เหลวเลอะ ไม่เหมือนกับหิน เขาสร้างโดยวิจิตรการตามีจิตรกรรมต่างๆน่ารัก คนโบราณนี่รู้สึกว่าฉลาดและมีความสามารถสูง ตามหนังสือประวัติเขาบอกว่า เจ้าขอม ที่ลงท้ายว่าวรมันถึงสามมันวรมันวรมันวรมันเรียกสามมันก็แล้วกัน จะสร้างกันทั้งสามวาระ เป็นที่สำหรับสักการะบูชาเป็นสถานศักดิ์สิทธิ์ สมัยโน้นโลกรักพระราชฐานของพระราชาก็ทำในบ้านไม้ เรายังจะเห็นได้ว่าที่จังหวัดพิษณุโลก พระราชฐานของพระนารายณ์มหาราชที่เคยเป็นประทับเป็นบ้านไม้หลังใหญ่จัดเป็นห้องหลายห้อง พ่อเคยขึ้นไปแล้วก็นึกถึงความหลัง นึกถึงความหลังว่าถ้าพระนารายณ์ท่านทรงอยู่ท่านจะประทับตรงไหนบ้างที่นี่ห้องอะไร นี่ห้องทำอะไรพ่อก็ได้เดาๆไว้เท่านั้น มันจะถูกจะต้องหรือไม่ก็ไม่ทราบเดาไปเดามาคิดว่าพระนารายณ์นี่คงจะชอบบูชาพระ นั่งบูชาพระนั่งสวดมนต์นั่งเจริญพระกรรมฐานแผ่เมตตาจิต เพราะว่าน้ำพระทัยของพระมหากษัตริย์ส่วนใหญ่ เป็นน้ำพระทัยของบุคคลผู้มุ่งความดีกับปวงชนชาวประชาชาวประสบนิกรของพระองค์ แล้วเดี๋ยวก็เลี้ยวไปหาพระนารายณ์อีก100 วันมันก็ไม่จบ ไม่ได้ว่ามองดูปราสาทโลกรักคิดมาหรือเปล่า ว่าปราสาทเนี่ยเมื่ออดีตแข็งแรงสวยสดงดงามมีกำแพงล้อมรอบ แต่ว่าเวลานี้ปราสาทมันพังอยู่แล้วที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าโลกเป็นอนิจจัง มองดูปราสาทแล้วก็หันเข้ามามองตัวโลกเอง แล้วมองดูพ่อก็ได้ พ่อเกิดมาพ่อไม่แก่เท่านี้หรอกลูก พ่อเป็นเด็ก ต่อมาพ่อก็เป็นหนุ่ม ต่อมาก็เป็นวัยกลางคนเวลานี้ เป็นวัยกลิ้งคนแล้ว ไม่ใช่วัยกลิ้งคนอื่นกลิ้งตัวเองมันจะเดินไม่ไหวแข้งขาจะไปไม่ไหวอยู่แล้วจะกลิ้งอยู่แล้ว แล้วต่อไปไม่ช้าก็เป็นวัยผี ลูกรักทุกคนก็มีสภาพอย่างนั้น ตอนนี้เอาจิตนึกวาดภาพ ว่าชีวิตที่ผ่านมามีกี่อัตภาพที่เกิดในโลกมนุษย์ เกิดเป็นคนก็เกิดเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็เกิด จิตวาดภาพนึกถึงความหลังตั้งจิตคิดว่า อัตภาพที่ผ่านมาแล้วเท่าไหร่จงปรากฏกับสายใจของข้าพเจ้าเวลานี้ ภาพของทุกคนก็จะปรากฏ ดูทีแล้วว่าเราทิ้งร่างกายมาแล้วเท่าไหร่ แล้วใจระยะใจกับร่างกายนี่จึงเกินไป มีบางคนก็ยังสนใจกับร่างกายของคนอื่นแต่เรื่องปุพเพสันนิวาสพ่อไม่เถียง